คลิปวิดีโอนี้ไม่เหมาะกับคนโลกสวย เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรนำเสด็จพ่อเสด็จแม่มาแนะนำ คำพูดคำจาและการกระทำในคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ถ้าไม่สะดวกรับชมก็เปิดคลิปแล้วไปอาบน้ำกินข้าวได้นะครับผม ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
โล test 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 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 test test สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับ นี่พอดีไม่มีอะไรมากนะ จะพามารีวิวเจ้า CB 500X ลุยทางฝุ่นรถเพิ่งล้างไปเลยเนี่ย <laughs> พอดีนะเขาทำทางตรงเนี้ยเป็นทางข้างหลัง บ้านผมอ่ะหลังห้องเช่าแล้วกัน เป็นทางหลังห้องผมเนาะเขาทำทาง แล้วกูจะไปได้ไหม <laughs> มีเนินด้วย จะไปได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่หรอกเราอยากมาลองขี่ทางฝุ่นเนาะ แบบบิดก็เด้งเล่งก็ลอยครับน้องๆ ไปได้ปะเนี่ยอยากบวกกับแมคโครครับผม
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
จุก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  เอารถมาเละแล้วมั้งดูทรงเนี่ยเวลาขึ้นเนินเราต้องยืน โอ้ พี่เขาจะด่ากูไหมเนี่ย เขาไม่ให้มาแต่กูเสือกมาโอ้โหเรียบร้อยโดนน้ำแล้วครับ เปื่อนจนได้เปื่อนจนได้เนินอีกแล้วยืนเปื่อนดู โอ้ ทางฝุ่นนะพี่ชอบครับน้องๆ โอ้ยพอเนิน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 ยืนชึกชึกโอ้โห โอ้โห ดีครับป้า โอ้โหเขามาทำเนินน่ะอะไรกันครับเนี่ยอยากบิดทางฝุ่นสัก300ครับผม นี่ผมอยู่บ้านเอื้อนะครับตรงนี้นี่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  แล้วพอดีเนี่ยผมนอนอยู่เนี่ยเขาก๊องแก๊งก๊องแก๊งจึกจักจึกจักอะไรก็ไม่รู้โอ้ยเนี่ยหลังมันกลางคืนมันไม่นอนไม่หลับเนาะ ขนาดอะไรว่าเขาเรียกว่า ล็อกดาวน์3 ทุ่มมาโอ้โหแต่แม่ง ก็ทำ3 <laughs> ทุ่มเลิกงานกันอ่ะ ผมนี่ละปวดหัว ไม่รู้อะไรก็หัวจะปวดดื้นฮึบฮึบ ลองยกไหมท่านผู้ชมแบบบิดกระแทกแล้วก็ลอยไปได้ป่าวะ
โอ้ของแท้ตัวนี้
<laughs> กูจะล่วงแล้ว โอ้โห ไม่ได้เว้ย เดี๋ยวกระแทกคันเร่งแล้วก็ลอยนะโอ้ กระโดดเลยครับ เรียบร้อยทางฝุ่นเฮ้ยอย่านะผมไปก่อนเด้อ อย่ามาชนผมเด้อ เรียบร้อยครับ ล้างรถมา เมื่อวันก่อนอุตส่าห์หลบฝนเมื่อวันได้ เจอทางฝุ่นตะกี้ไป อะไรกันครับเนี่ย เหนื่อยอยากเทโค้งเหมือนลอสซี่นะเวลาเราเทโค้งเราต้องเอ็นตัวอย่างนี้ เอ๊ะอุ้ยสัตว์เฮ้ย เกือบล่วงข้างทางนะครับผม อันอาจจะ ปรึบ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  นี่ก็เป็นหมู่บ้านของเรา เหนื่อยเนาะ จะมาทำช่องแนวเกรียนๆนี่มัน <coughs> เหนื่อยเหมือนกันนะครับผม เรามาพูดฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม เกรียนทัวริง โอ้ยท่านผู้ชมดูวิวข้างทางธรรมชาติสวยงามมากอย่างเงี้ยผมพูดอย่างเงี้ยแล้วมันดูดัดจริตเนาะมันไม่ใช่ตัวเองอะครับผม แต่มาพูดแบบจัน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 อย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ พูดเองเหนื่อยเองอะไรกันวะเนี่ย เนินอีกแล้ว ขึ้นแรงเดี๋ยวซีลโช้คแตกขึ้นมาแล้ว <laughs> เสียตังค์อีกแล้วนะครับแค่ไอตอนเนี้ย แผ่นคลัตช์ผ้าคลัตช์เลยไม่ได้เปลี่ยนเลยเนาะ <laughs> โอ้ย อ๊บอ๊บ แหม เบรกช้าๆ ลาลา อุ้ยไอติม ไม่เอาไม่มีที่ห้อยมีที่เก็บ เดี๋ยวร่วงอีกวันนั้น <laughs> ซื้อไอติมมาแล้วก็ห้อยไว้หน้ารถอย่างนี้แหละ แล้วขี่รถกระโชกโคกคากนี่เรียบร้อย อดแดกสิครับผม ถึงห้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยบางทีผมก็สงสารรถแล้วมาจอดตรงเนี้ย พอช่วงหลัง3 โมงเย็นไปอันนี้เนี่ยแดดมันจะแรง เปรี้ยงๆอย่างนี้เลยเนี่ย โอ้ย ไป ปิดคลิปไว้แค่นี้แหละ ถ่ายเล่นๆขำๆ